โกลเบิลอาร์ตแอนด์ครีเอทีฟ ถือเป็นสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเรียนศิลปะระดับ GlobalBrand ที่มีหลักสูตรมาตรฐานระดับโลก ซึ่งมีหลักสูตรที่ตอบโจทย์ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรเน้นกระบวนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ thinkcreative จุดเด่นที่ทำให้กลายเป็น GlobalBrand ระดับโลก เพราะหลักสูตร Global Art เน้นกระบวนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ thinkcreative ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงการเตรียมความพร้อมสู่มืออาชีพ ครอบคลุมผู้เรียนอายุ สามถึงสิบแปด ปี มีระบบ Personalized Learning เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ลงทุนยิ่งขึ้น โกลเบิล อาร์ต แอนด์ ครีเอทีฟ จึงได้พัฒนาระบบ Personalized Learning มาช่วยสนับสนุนผู้สนใจลงทุนให้มั่นใจในการทำธุรกิจมากขึ้น โดยข้อดีของระบบนี้ได้แก่ มีการคัดเลือกและอบรมครูผู้สอน Art Educator ตามมาตรฐานสากล มีการประเมินผู้เรียนทั้งก่อนและหลังเรียนด้วย Placement Test และ Post Test มีเทคนิคและวิธีการสอนที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน Multiple Learning Approach กระหึ่มสุดยอดเด็กไทยคว้ารางวัลที่ หนึ่ง การประกวดวาดภาพระบายสีระดับโลก ล่าสุดเป็นผลงานของ Global Art สาขาเอกมัย โดยน้อง จอแดนโจเซฟเบอร์นาร์ดเกรนเจอร์ จากโรงเรียนฝรั่งเศสนานาชาติกรุงเทพ ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน Global Art International Art Competition สองพันยี่สิบสอง และคว้ารางวัลชนะเลิศในกลุ่มอายุ สี่ถึงหก ปี สุดยอดแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับการลงทุนในยุคนี้ Global Art and Creative ก้าวขึ้นสู่ความเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนอย่างจริง ปัจจุบันสถาบัน Global Art ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ที่มีอัตราการเติบโตต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการบริหารจัดการ ทางด้านการอบรมบุคลากร การบริหารงาน และโมเดลทางธุรกิจที่สอดคล้องกับสังคมยุคใหม่ จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและเหมาะสมในยุคนี้อย่างมาก
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด